โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมนะครับก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคืนนี้ไฮไลท์ยังเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับคลิปนี้จัดไป 3 คู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับในกลุ่ม E ครับ AC มิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียครับมิลานออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการบุกไปเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กมา 1-1 นะครับล่าสุดลงเล่นในเกาโชบุกชนะซามโดเรียมา 2-1 ครับสภาพทีมเนี่ยยังไม่มีสลาตันกับอันเต้เลบิชเหมือนเดิมนะครับกุนซืออย่างปิโอลี่น่าจะส่งผู้เล่นอย่างซันโดโตนาลีนะครับแนวรุกราเฟลเลอากับจูเนียร์มาเซียสครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโอลิเวียชิรูเหมือนเดิมในขณะที่ซาเกร็บ เกมแรกเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมา 1-0 นะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีเกินคาดครับหลังจากที่ลงเล่นในเกมลีกพักผู้เล่นตัวหลักโดยเฉพาะแนวรุกยกชุดนะครับดังนั้นจะกลับมาเป็นตัวจริงคืนนี้ครับทั้งมิสลาฟออซิกเซฟาลิโทสกี้กองหน้าอย่างบรูโน่เพชรโควิดพร้อมลงล่าตาข่ายครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปปี 2000 นู่นเลยครับมิลานเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 3-1 และ 3-0 ครับแน่นอนก่อนเกมเอซีมิลานถูกยกให้เหนือกว่านะครับซาเกร็บอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจริงๆนะครับเอาตรงๆว่าทั้งชนะเชลซีในลีกก็ผลงานสุดยอดครับในขณะที่เอซีมิลานการได้แค่แต้มเดียวกับเรดบูลซัลซ์บวร์กและเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านผมว่าก็เน้นนะครับพอลงไปเล่นจริงๆนี่กระดูกบอลดีกว่าครับผมว่ามิลานประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลนะครับเอซีมิลานจะชนะขาดถึง2ประตูเชียร์เอซีมิลานครับคู่ต่อมาเวลาตี 2ในกลุ่มเดียวกันนะครับเชลซีจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรียครับเชลซีเนี่ยบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บมา 0-1 แต่ว่าความสำคัญคือเปลี่ยนกุนซือครับท็อดโบลี่แต่งตั้งแกรมพอตเตอร์นะครับจะได้เดบิวต์ประเดิมเกมแรกในคืนนี้ครับแถมได้พักมาเต็มๆด้วยนะครับได้คุมซ้อมมาเต็มๆเพราะว่าพรีเมียร์ลีกนี่มีการเลื่อนการแข่งขันครับดังนั้นเนี่ยต้องเดาใจการจัดทัพของพอตเตอร์เลยครับกองเต้ยังเจ็บลงไม่ได้ที่เหลือน่าจะพร้อมหมดนะครับแนวรับอย่างเตียโกซินวาคูลิบาลีครับตรงกลางทามาริโอโควาซิตหรือแม้กระทั่ง ศิษย์เก่าอย่างมาร์คคูคูเรย่านะครับก็ยังอยู่นะครับแนวรุกอย่างราฮิม สเตอร์ลิงคายฮาแวร์ตเมสันเมาส์เป็นตัวเลือกครับต้องเดาใจพอตเตอร์เลยครับในขณะที่ซาวบวกออกสตาร์ทเกมแรกเปิดบ้านเสมอเอซีมิลานมา 1-1 นะครับก็พัก 2 ผู้เล่นคู่กองหน้าเหมือนกันในเกมลีกครับโนอาโอคาฟอร์กับเฟอร์นันโดครับดาวเตะบราซิลและสวิตนี่พร้อมลงล่าตะข่ายคืนนี้ครับไม่เคยเจอกันในเกมอย่างเป็นทางการนะครับเจอกันในเกมอุ่นเครื่อง 2019 เชลซีชนะ 5-3 ผมมองว่าเข้าสู่บอลเปลี่ยนโค้ชครับบอกเลยครับเกมนี้เชลซีชนะแน่ๆอยู่ที่ว่าจะกี่ประตูครับเชลซี1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2เชียร์เชลซีนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม H ครับมาลายูเวนตุสจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสยูเว่ประเดิมด้วยการบุกไปแพ้เปแอสเชมา 1-2 ในกลุ่ม H นะครับล่าสุดลงเล่นในเกาโช เปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่ามา 2-2 ในเกมที่มีใบเหลืองใบแดงเต็มไปหมดนะครับปอป็อกบากับเฟเดริโกเคียซ่ายังเจ็บลงไม่ได้ ต้องลุ้นในรายของเคดิมาเรียกับโมริโอโลคาเตลี่นะครับ ตัวหลักที่เหลือโบนุชชีเลอันโดปาเลเดสนะครับแนวรุกฟิลิปคอสติดดูซานวาลาวิชพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับเบนฟิก้าที่เกมแรกเปิดบ้านชนะมัคคาบิไฮฟามา 2-0 นะครับพักผู้เล่นตัวหลักเพื่อเล่นเกมนี้เหมือนกันครับดาวิดเนเลส จอมาริโอ กอนซาโล ลามอส พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับ เจอกันหนล่าสุด 2014 ในฟุตบอลยูโรปาลีกครับในรอบรองชนะเลิศปรากฏว่าเป็นเบนฟิก้าที่เขี่ยยูเวนตุสตกรอบนะครับบุกเสมอ 0-0 และเกมในบ้านชนะ 2-1 ก่อนเกมเขายกให้ยูเวนตุสเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยยูเว่ดูเป็นรองเบนฟิก้าชัดเจนครับแต่ว่ายูเว่เกมนี้ก็หลังพิงฝาครับผมว่าด้วยความที่เป็นบอลแชมเปี้ยนส์ลีกครับเวลาลงไปเล่นจริงๆนี่ผมว่ากระดูกบอลยูเว่ยังดีกว่าครับเกมแบบนี้ยังไงก็ต้อง3แต้มครับเชียร์ไปที่ยูเวนตุสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับสรุป3ทีมในคลิปนี้ครับผมชอบไปที่ทีมที่เหนือกว่าหมดเลยครับชอบไปที่เอซีมิลานเชลซีและยูเวนตุสนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย